안녕하세요 สวัสดีครับ มื้อนี้มางานวันเกิดน้องครับ อยู่แทจอนครับ อยู่คอนโดโอป้าครับ อันนี้คนเกาหลีนะครับ
อยู่รอดปลอดภัยทุกคนนะคะ รวยๆร่ำๆรวยๆ ให้เจ้านั้นแข็งยาว ให้เจ้านั้นแข็งยาว
<laughs> จะกำมันอยู่
เด
Day to you.
เอาไปมีความสุขมากๆค่ะ เอกิปริวา มีความสุขมากๆครับสนอก มีหนูไปเด้อเออ มีหนูเร็วๆเออ
อันนี้โอป้าคนเกาหลีครับ
เอกิไป
อันนั้นเพิ่นสาวเพิ่น
บอกภาษาไทยไหม มาถ่ายรูป มาถ่ายรูป
ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณครับที่รับชม 감사합니다.
มา มา